คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยครับ ประจำวันที่ 5 เดือน 3 2567 นะครับผมก็กลับมาพบกันทุกวันครับ สำหรับวันนี้ก็เราไปสรุปผลของเมื่อวานกันก่อนนะครับผม ผลของเมื่อวาน วันที่ 4 ครับเดือน 3 2567 นะครับผม แอดให้เด่น 1 รอง 7 ครับ 3 ตัว 215 กับ 570 นะครับ 2 ตัว 111215 7075 ครับ ตัวกัน 5052 กับ 55 นะครับผม ผลปรากฏว่าพิเศษออก 393 กับ 00 ครับ อันนี้หลุดนะครับผมหลุดครับ ปกติครับปกติออก53 535 กับ 91 ครับผม ได้แค่เด่น 1 นะครับ เด่น 1 ครับผม VIP ครับผม VIP ออก 821 กับ 18 ครับ เข้าที่ชุดเด่นนะครับ 2112 ครับผมกับ เด่น 1 ครับ ติดมาชุดติดมาตัวหนึ่งเนาะ พอได้ค่าปลาทู ก็ขอแสดงความดีใจกับผู้โชคดีด้วยนะครับผม ทีนี้เราก็มาว่ากันเรื่องของวันนี้นะครับ เรื่องของวันนี้มีอยู่ว่า แนวทางฮานอยครับ ประจำวันที่ 5 เดือน 3 2567 นะครับผม ตามสูตรที่เรามีวันนี้ได้เด่น 0ครับผม เด่น 0นะครับ เด่น0ครับผมรองเป็น2เด่น0รอง2ครับผมเด่น3ตัวครับ308ครับผมเด่น3ตัวได้308นะครับเด่น2ตัวครับผม823ครับผม ก็ย้ำกันทุกคลิปเลยครับ ต่อไปเป็นชุด2ตัวครับผมก็จะมาจากการเอาชุด3ตัวมาตัดนะครับผมตัดหน้าตัดหลังเป็นชุด2ตัวครับ อันไหนตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมถ้าไหนไม่สะดวกแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น0ครับเด่น3ตัว308ตัด2ตัวได้03ครับผม กับ08 03กับ08นะครับ ส่วนรองครับผมรอง2รอง3ตัว823ครับตัด2ตัวได้23กับ28ครับผมที่เหลือเป็นตัวกันนะครับวันนี้ก็มีตัวกันเหมือนเดิม ตัวกันวันนี้จะได้33ครับจะมาจาก23นะครับก็คือ3 2ตัว33ครับผมแล้วก็38ครับคือ38ตัวนี้ก็38เหมือนกันครับผม38นี้ได้จากชุดเด่นและชุดรองเลยนะครับตัวกันครับ สุดท้ายเลย88ครับผมก็จะมาจาก28นี่นะครับผมก็คือ8 2ตัว ครับผม ย้ำกันอีกครั้งนะครับผมสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้ครับวันที่5เดือน3 2567นะครับผม เด่น0ครับรอง2นะครับผม เด่น0รอง2นะครับ เด่น3ตัวครับ308ครับผม รอง3ตัวครับ823นะครับ เด่น2ตัวครับ0308ครับผม เด่น2ตัวนะครับ0308ส่วนรอง2ตัวจะได้23กับ28ครับผม รอง2ตัวนะครับ23กับ28ครับผมส่วนตัวกันจะได้33ครับ38แล้วก็88ครับผมสุดท้ายเลย ตัวกันนะครับเป็น33 38กับ88ครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบรูดก็เด่น0รอง2ครับผมรูดได้เลยครับ ก็คลิปนี้เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางนะครับผมแนวทางเท่านั้นครับ หวยมีเข้ามีหลุดนะครับ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม เป็นไงบ้างครับ มีตัวเลขที่ถูกอกถูกใจกันบ้างไหมครับผม ถ้าถูกอกถูกใจยังไงก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องอาจารย์เย่ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจครับในการทำคลิปต่อๆไปเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของทุกๆวันครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ